สวัสดีครับ FC บ่าววีครับ
มาอีกแล้ว
มันมากันแล้วครับ ดูได้ทุกช่องทางนะครับ เรียว สตอรี่ ยูทูบครับ และก็ติ๊กต็อกครับ อยู่กับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเจ้าเก่าครับ คือนายคำกองนะครับ กำลังตกแต่งครับ เดี๋ยวผมก็นักร้องสมัครเล่นครับ ว่าซั้น น้องนิดอุดร น้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนน สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องงาม นาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถิน น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกล สาวมนต์หนองคาย สารคามน้องอาย สาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องอาย ชัยภูมิน้องเอคนนั้น น้องอันอัน น้องบัวลำภู คิดฮอดทุกคน ดนแล้วบ่พ้อหน้า เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้ วันที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อน ยโสธรน้องอ่ำ สาวบุรีรัมย์ คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงาม ทุกนามจำได้เสมอ ด้วยงานพลาดใจอดเจอ แต่ฮู้แน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ว่าซั้น ครับ ต่อด้วยคำคมบ่าววีครับ มองหน้าจะเห็นเงาครับ แต่ถ้ามองใจเราจะเห็นเธอครับ ว่าซั้น ครับ ขอบคุณครับเสี่ยกอง ที่ให้ถ่ายคลิปครับ ว่าซั้น ขายดีร่ำรวยถูกหวย รวยๆ นะครับ ปังๆ ครับ ว่าซั้น